ตลอดทางนะคะทุกคนที่เรา ที่นี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เอาอีกแล้วนะคะ <laughs> พอจับกล้องปุ๊บก็จะมีกำแพงขวางกั้น โอ้โห ข้างบนนะคะสวยมาก กำแพงขวางกั้นเราอีกแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็จะสวย เอารถก็จะวิ่งมา เก็บภาพยากมากเลยค่ะทุกคน เอาแค่สั้นๆ วิวสั้นๆนะมาฝาก วันหลังเราก็จะขึ้นไปเดินนะ เก็บภาพบรรยากาศนะทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างนอกๆเมืองนะคะ นอกๆเมืองเขาก็จะอยู่แบบทำไร่ทำสวนนะคะ สวยนะคะทุกคน บรรยากาศข้างทางของนอกๆเมืองนะคะ ทางผ่านนะคะ ทางที่เรากลับ ที่เราจะไปเมืองบาเซิล ไปเมืองทุกเมืองนะคะ ก็จะผ่านนะคะ โอ้โห สวยค่ะทุกคน ดูไปข้างหน้านะคะ ข้างหน้านะคะ เอาข้างๆดีกว่านะ ข้างหน้ามีรถเยอะนะ อีกหน่อยก็จะมีทุ่งน้ำมัน ทุ่งข้าวนะคะ สวย สวยงามมากนะคะ เอาแล้วก็จบคลิปนี้ <laughs> กะทันหัน